الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أرسل علينا برسول الأمين وأنزل على رسولنا بالقرآن الحكيم وهدانا إلى صراط مستقيم صلوات الله وسلامه على نبينا ورسولنا سيدنا محمد الصادق الأمين المرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون พี่น้องศรัทธาชนที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ผมขอเตือนตนเองและเตือนพี่น้องพวกเราทุกคน ให้ตั้งมั่นอยู่ในการตักวาคือเชื่อมั่นมีจิตยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือให้เราปฏิบัติสองเรื่องพร้อมๆกัน เรื่องที่หนึ่งก็คืออิมติซาลุลอาวามิร ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้ครบถ้วน เรื่องที่สองก็คือวะญตินาบุนนาวาฮีห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามโดยสิ้นเชิง พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ พร้อมๆกับการตักวาหรือมีจิตยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เราจำเป็นจะต้องพิจารณาตัวเองทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ว่าพวกเรานั้นได้บริหารชีวิตกันอย่างไร เพราะว่าเราเป็นคนสองโลกไม่ได้หมายความว่าเราจะมีชีวิตอยู่นิรันดรในดุนยาแต่เราจะต้องเดินทางไกลไปสู่โลกอาคิเราะห์โดยผ่านอัลมารซัก ก็ขออนุญาตได้นำเสนอในคุตบะห์วันนี้ ว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราได้พิจารณาถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตอัลกุรอานอายะหนึ่งที่บัญญัติไว้ว่า ยะอัยฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอดิวะตักุลลอฮะอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน ซึ่งมีความหมายว่าศรัทธาชนทั้งหลาย ผู้ที่อีมานต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตักวามีจิตภักดีเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮ์ พร้อมกันนั้นท่านทั้งหลายจงพิจารณาตัวของพวกท่านเองย้อนไปในอดีตว่าได้เตรียมการอะไรเพื่ออนาคตแล้วหรือยัง วะตักุลลอฮะอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงตระหนักเสมอในสิ่งที่ท่านทั้งหลายกระทำ อัลกุรอานอายะห์นี้สอนให้เรานั้นมีความนาชาตมีความ active มีความกระตือรือร้นในการบริหารชีวิตของเรา ว่าเปรียบเทียบระหว่างอดีตที่ผ่านพ้นมา ตลอดจนปัจจุบันนี้ว่าเราได้เตรียมการอะไรเพื่ออนาคตแล้วหรือยังอนาคตของตัวเองนะอนาคตของครอบครัวอนาคตของบุตรหลานอนาคตของสังคมชุมชนและอนาคตของชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามจึงเป็นศาสนาที่ทันกับสถานการณ์ทันกับเหตุการณ์อยู่เสมอ และในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ได้กำชับในท้ายอายะห์ว่า วัตตักุลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงตักวามีจิตภักดีเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮ์อินนัลลอฮ์คอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงตระหนักนะเสมอในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้กระทำอัลลอฮ์ไม่หลงลืมในสิ่งที่พวกเราทำอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็นและแน่นอนที่สุดอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนทั้งความดีให้กับผู้ที่ทำความดีแล้วก็ตอบแทนการลงโทษสำหรับผู้ที่ทำความชั่ว ในขณะเดียวกันอายะห์ต่อไปบัญญัติไว้ว่าวะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮะฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน ท่านทั้งหลายจงอย่าทำตัวเหมือนประหนึ่งคนที่ลืมอัลลอฮ์ เพราะคนที่ลืมอัลลอฮ์ก็คือคนที่ลืมตัวของพวกเขาเอง ดังกล่าวนั้นคือคนที่ลืมอัลลอฮ์และลืมตัวนั้น พวกเขาจะได้รับแต่ความหายนะความวิบัติอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทบทวนมีการมุฮาซะบะห์ฮิซาบตัวเองอยู่ทุกวันทุกขณะจิตว่าเรานี่เป็นคนลืมอัลลอฮ์หรือเปล่าถ้าเราลืมอัลลอฮ์แน่นอนที่สุดเราก็จะพบกับความหายนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นนิจสิน คนเรามักจะลืมอัลลอฮ์เนี่ยด้วยกับสาเหตุอย่างเรื่องใหญ่ๆอยู่3ประการด้วยกัน เพราะว่าเราเป็นคนอวด ชอบอวดหนึ่งก็คืออวดรู้อวดในเรื่ององค์ความรู้ว่าเรามีความรู้มากนะครับก็มักจะลืมอัลลอฮ์สองก็คืออวดรวย มีฐานะร่ำรวยคิดว่าเศรษฐกิจดี ก็จะลืมอัลลอฮ์สามก็คืออวดอำนาจอวดตำแหน่งว่าเราสามารถที่จะบังคับคนอื่นให้ทำตามที่เราต้องการได้ คนสามกลุ่มนี้แหละครับในอดีตก็มีมาทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าในสมัยนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็คือนัมรูดนะที่อ้างตัวจากการเป็นเจ้าเมืองก็อ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้าในสมัยนบีมูซาฟิรเอาน์จากการเป็นเจ้าเมืองก็ประกาศตัวเองว่าเป็นพระเจ้านั่นก็มาจากเรื่องของอำนาจมาจากเรื่องของฐานะทรัพย์สินเพราะฉะนั้นพวกเราและทั้งหลายจะต้องเตาบะห์สารภาพผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านมะซูมท่านไม่ได้ทำความผิดเลย แต่ท่านเตาบะห์กับอัลลอฮ์เนี่ยมาวันหนึ่งมากกว่า100ครั้ง และพวกเราเองที่มีทั้งผิดทั้งถูกเนี่ยเราจะไม่สารภาพผิดกับอัลลอฮ์นั้นไม่ได้ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนในอัลกุรอานเป็นฟัรดูสำหรับทุกคนที่จะต้องปฏิบัติอัลลอฮฺได้บัญญัติไว้ว่าวะตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนาซูฮาท่านทั้งหลายจงสารภาพผิดจงขออภัยจากอัลลอฮฺด้วยการเตาบะห์การสารภาพผิดแบบหมดเปลือกนะครับแบบสิ้นเนื้อประดาตัวคำว่านาซูฮาเนี่ยก็มีองค์ประกอบมีชรัตเข้ามาก็คือหนึ่งถ้ากระทำความผิดต้องยุติการกระทำความผิดนั้นทันทีสองต้องเสียใจในสิ่งที่เราทำความผิดไปแล้ว สามจะต้องสัญญาว่าจะไม่ย้อนไปทำความผิดนั่นอีกนี่ถ้าหากเป็นฮักกุลลอฮ์ถ้าเป็นฮักกุลอาดัมเป็นการละเมิดสิทธิของมนุษย์ก็ต้องเอากรรมสิทธิ์นั้นไปคืนกับเจ้าของเขาหรือถ้าล่วงเกินเขาด้วยคำพูดก็ต้องไปขอมาอัฟเจ้าของเขาสิ่งเหล่านี้มันเป็นการสังคมที่เราจะตั้งอยู่บนความไม่ประมาทและจะตั้งอยู่บนการมีสติตลอดเวลาพี่น้องที่เคารพครับ พวกเราก็เหลือเวลาไม่มากจะต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ สิ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูแลก็คือว่าการสร้างลูกหลานสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้สามารถขึ้นมายืนแทนที่พวกเราได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนใช่ว่าเราจะสร้างเขาให้เกิดขึ้นมา แล้วก็ให้เจริญเติบโตหวังว่าจะให้เขาขายแรงงานเพื่อมีรายได้ นั่นแค่นั้นไม่พอแต่ต้องปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับเขาด้วยอุดมการณ์แห่งอิสลามอุดมการณ์ในการเป็นมุสลิมสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของพวกเราผมขออนุญาตนำอัลกุรอานอายะห์หนึ่ง มาฝากท่านทั้งหลายไว้ในท้ายของคุตบะห์วันนี้ นั่นก็คือซูเราะห์อัลฟัตุฮ์อายะห์ที่29อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนไว้ว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิวัลลซีนะมะอะฮูอะชิดดาอุอะลัลกุฟฟาริรุฮะมาอุบัยนะฮุม ตะราฮุมรุกอันสุจญะดัยับตะกูนะฟัฎลันมินัลลอฮิวะริฎวานา ซีมาฮุมฟีวุจูฮิฮิมมินอัซริสุญูด ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ซึ่งมีความหมายว่ามุฮัมมัด ศาสนทูตของอัลลอฮ์หรือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับมุฮัมมัด เป็นผู้เข้มแข็งกล้าหาญต่อผู้ปฏิเสธทั้งหลายต่อกุฟาร์ และมีเมตตาสงสาร ระหว่างพวกเขาด้วยกัน คือมีความเมตตาสงสาร ระหว่างมุมินด้วยกัน เจ้าจะเห็นพวกเขาก้มกราบ ก็ก้มคารวะนะคือรุกัวแล้วก็สุญูดก้มกราบโดยแสวงหาคุณความดีจากอัลลอฮ์และความโปรดปรานของพระองค์เครื่องหมายของพวกเขานั้นปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขาอันเนื่องมาจากร่องรอยของการกราบคือการสุญูด ได้แก่รัศมีสีขาวบนใบหน้าโดยรู้กันในวันปรภพคือในวันกิยามะห์อันลักษณะที่กล่าวนั้น เป็นคุณลักษณะของพวกเขาที่มีปรากฏในคัมภีร์อัตเตารอตและมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลอินญีล ประดุจดังเมล็ดพืชที่งอกหน่อหรือกิ่งก้านของมันออกมาแล้วทำให้มันงอกงาม และมันก็เติบโตแข็งแรงและทรงตัวอยู่ได้บนลำต้นของมันนำความปลื้มปิติมาให้แก่ผู้หว่านหรือผู้เพาะปลูกเพื่อที่พระองค์จะก่อความโกรธแค้นแก่พวกปฏิเสธ ศรัทธา เพราะพวกเขาเราผู้ศรัทธานั้นอัลลอฮ์ทรงให้สัญญากับผู้ศรัทธาและผู้กระทำความดีทั้งหลายในหมู่พวกเขาว่าจะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันใหญ่หลวงยิ่ง จากอัลกุรอานอายะห์นี้เราก็ได้ทราบอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดและสาวกผู้ที่อยู่ในแนวทางของนบีมุฮัมมัดก็คือหนึ่งจะต้องมีความเข้มแข็งนะครับไม่อ่อนแอต่อกุฟาร์ต่อเหล่าผู้ปฏิเสธแล้วก็เขาจะมีลักษณะความเมตตาสงสารมีความเป็นมิตรต่อพวกเดียวกันในหมู่ผู้ศรัทธา ประการที่สองก็คือว่าอุปมาอุปไมยเหมือนกับการปลูกต้นไม้จากการเพาะเมล็ดนะครับแม่พันธุ์ก็จะประคับประคองหน่อใหม่ของมันเนี่ยให้เติบโตจนสามารถยืนหยัดอยู่บนลำต้นหรือบนลำแข้งของตัวเองได้ แล้วก็จะนำมาซึ่งความปลื้มปิติของผู้ปลูกหรือผู้หว่าน อัลกุรอานอายะห์นี้สอนให้เราคิดว่าเราก็เหมือนกับต้นแม่ที่สร้างหน่อใหม่ขึ้นมาก็คือลูกๆหลานๆเราจะต้องประคับประคองให้ลูกหลานนั้นยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้นะครับจนสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้อย่างปลอดภัยและเราในฐานะผู้ปลูกหรือผู้หว่านก็จะมีความปิติยินดีนั่นหมายความว่าเราจะต้องปลูกฝังลูกหลานของเรานั้นให้เป็นคนที่มีอะกีดะห์มีหลักการศรัทธาที่ถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นคนที่มีมารยาทอันงดงามและในที่สุดถ้าลูกหลานเราเป็นคนอย่างที่ว่านั้นเราก็จะมีความปลื้มปิติยินดีจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราครับจึงต้องพัฒนาเยาวชนพัฒนาลูกหลานของเราให้เป็นคนที่มีคุณธรรมและให้เป็นคนที่มีคุณภาพอินชาอัลลอฮ์ความหวังของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเดินไปสู่เป้าหมายธงชัยที่ท่านนบีได้ปักไว้นะยืนตั้งงานอยู่ 1,400 กว่าปีแล้วว่าอัลอิสลามุยะลูวะลายุลาอะลัยฮิอิสลามนั้นสูงเด่นที่สุดไม่มีอะไรสูงเด่นไปกว่าอิสลาม แต่ว่าเวลานี้คนทั่วไปเขาไม่รู้จักอิสลามว่ามีคำสอนอย่างไรเขาก็จะดูที่การปฏิบัติของมุสลิมผู้นับถืออิสลามถ้าผู้นับถืออิสลามปฏิบัติในสิ่งที่ดีเช่นความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบนะเป็นบุคคลที่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้สังคมเป็นคนที่ตรงต่อเวลาเป็นคนที่เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นมือบนของสังคมช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อถ้าเราทำตามอิสลามสอนอินชาอัลลอฮ์อิสลามก็จะสูงเด่นคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็จะยอมรับอิสลามแต่วันนี้ในโซเชียลมีเดียก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่โจมตีอิสลามโจมตีมุสลิมเพราะว่าเรายังไม่ได้แสดงให้เขาเห็นถึงคำสอนของอิสลามด้วยกับการปฏิบัติจริงขอฝากเรื่องเหล่านี้ให้พี่น้องที่รักและเคารพได้ช่วยกันรับไปดำเนินการอินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราและท่านทั้งหลายจะได้ไปลงไปตอบคำถามของมุนกัรนะกีรนะในอัลลอฮ์บารซักได้นะครับที่เขาจะมาถามว่าใครเป็นพระเจ้าของท่าน คนที่ทำอิบาดะห์ คนที่ต่ออากับอัลลอฮ์ก็จะตอบวิญญาณก็จะตอบว่าอัลลอฮุร็อบบีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของฉัน หลังจากนั้นมุนกัรนะกีรก็จะถามว่าว่ามันนบียุกะใครเป็นนบีของท่าน คนที่อยู่ในดุนยานี้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบีอย่างเคร่งครัด วิญญาณก็จะตอบว่ามุฮัมมัดุนนบีมุฮัมมัดเป็นนบีของฉัน มาลาอิกะฮ์มุนกัรนะกีรจะถามต่อไปว่า วะ มาอิมามุกะใครเป็นผู้นำของท่าน คนที่ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์วิญญาณก็จะตอบว่าอัลกุรอานอิมามีกุรอานเป็นผู้นำของฉัน มุนกัรนะกีรจะถามต่อไปว่า วะมากิบละตุกะอะไรคือกิบลัตของท่านคนที่ทำละหมาดอย่างเคร่งครัดตลอดวันตลอดคืนก็ตอบด้วยวิญญาณก็ตอบว่าอัลกะบะตุกิบละตีกะบะเป็นกิบลัตของฉัน และประโยคต่อมาก็คือว่ามันอิควะตุกะใครเป็นพี่น้องของท่าน คนที่อยู่ในดุนยานี้มีความรักความเมตตาความเอ็นดูต่อพี่น้องมุสลิมพี่น้องมุมินด้วยกัน วิญญาณก็จะตอบว่าอัลมุมินูนวัลมุสลิมูนอิควานีมุมินทั้งหลายมุสลิมทั้งหลายนั้นเป็นพี่น้องของฉันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปท่องหรอกครับวิญญาณมันจะตอบโดยอัตโนมัติขอให้เราปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ให้ครบถ้วนอินชาอัลลอฮ์หวังว่าพวกเราจะปลอดภัยทั้งดุนยาอัลบารซักและในโลกอาคิเราะห์โดยทั่วกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรูฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตตาอิบีนอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัลบิรุกะรีมุตตะวาบุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته كما قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل حسناتنا واغفر سيئاتنا وارفع درجتنا في عليين مع الأبرار. اللهم إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم واعتدلوا. صلي فرض الجمعة ركعتين. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. وجهت وجهي إن الصلاة والسلام وبذلك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 .
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . التحيات لله. السلام عليكم. السلام علينا وعلى اللهم كما اللهم اغفر لما قدمت ثبت قلبي كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.